สวัสดีค่ะ บางคนก็ประสบปัญหาแบตไหลเร็วมากเลยนะคะ เพิ่งชาร์จไปเมื่อกี้เอง เห็นอีกทีนึงแบตก็เกือบจะหมดแล้ว ปัญหาแบบนี้เราก็มีวิธีแก้ค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ทางเทคนิคจะมาบอกการตั้งค่า 2 อย่างนะคะ ที่ทำแล้วเนี่ยแบตของคุณจะใช้ได้นานมากเลยค่ะ แต่ว่าการตั้งค่านี้สำหรับบางคนหรือในบางมือถืออาจจะไม่มี เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงไปนะคะ เราก็มีทางมาแก้ไขอยู่ดีค่ะ เริ่มแรกเข้าไปในการตั้งค่าค่ะ เลื่อนลงมาค่ะ แล้วก็กดที่การดูแลแบตเตอรี่และอุปกรณ์ค่ะ หลังจากนั้นให้กดจุด3จุดนะคะ แล้วก็กดรายการอัตโนมัติค่ะ ซึ่งตรงนี้ก็ให้เปิดโหมดประหยัดพลังงานแบบปรับอัตโนมัติเอาไว้ค่ะ ต่อมาย้อนกลับมานะคะ แล้วก็กดไปที่แบตเตอรี่ค่ะ เลื่อนลงมาล่างสุดเลยค่ะ แล้วก็กดการตั้งค่าแบตเตอรี่เพิ่มเติมค่ะ ตรงนี้ก็ให้เปิดปกป้องแบตเตอรี่เอาไว้ค่ะ หลังจากนี้คุณก็จะสามารถใช้แบตเตอรี่ได้ยาวนานมากๆเลยนะคะ และต่อไปก็สำหรับคนที่ไม่มีการตั้งค่า 2 อันนี้ค่ะ กดออกมาค่ะ เราจะมีลิงก์ใน description ของเรานะคะ ซึ่งไปกดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ พอดาวน์โหลดเสร็จนะคะ เปิดออกมาก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยค่ะ ในแอปพลิเคชันนี้สามารถทำได้ทุกอย่างที่ 2 การตั้งค่านั้นสามารถทำได้เลยนะคะ อย่างแรกที่คุณต้องทำคือกดแก้ไขทันทีค่ะ แล้วก็ให้เลื่อนลงมานะคะ กดไปที่การตั้งค่าค่ะ และให้ทุกอย่างเนี่ยเปิดเอาไว้หมดเลยนะคะ ถ้าเป็นตามที่เราบอกแล้ว แค่นี้แบตของคุณจะใช้ได้ยาวนานมากๆเลยค่ะ แอปมีชื่อว่า Battery Doctor Battery Charger ค่ะ ซึ่งถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ